กลัวเธอจะเห็นกลัวเธอจะยิ้มมาทักทายและเธอก็จะรู้ เกือบลืมไปแล้วจริงๆว่ารักเธอมาก่อน ไม่อยากจะย้อนเวลาเหล่านั้นให้หวนกลับมา เกือบลืมไปแล้วจริงๆอย่าลืมฟื้นมาขึ้นมาดีกว่าปล่อยให้น้ำตาข้างใน มันยัง
เป็นซูเปอร์ไซย่า
ไหล
ชื่ออะไรนะ
เอาซูเปอร์ก่อน
ครับผม
ขอบคุณมากครับ อันนี้จะมาเป็นตำรวจแล้วครับ
ใช่ครับ
ผมจะแนะนำอะไรให้ก่อนจะเป็นตำรวจนะ
ครับผม
ส้นตีนกับตำรวจคือของคู่กันนะครับ ความอดทนจะทำให้คุณรอดพ้นจากทุกสิ่ง แต่ถ้าเกิดว่าคุณสติหลุดเหมือนไอ้ตำรวจที่ชื่อบัง ก็อาจจะเป็น
ดาวนะเขามาจากดาว
อ๋อฮะ ดาวอะไร
เขามาจากดาว
ดาวอะไร
ดาวนามิก
อันนี้มาจากดาวเหรอ
ใช่ครับ
ดาวอะไรอ่ะ
มาจากดาวที่ชื่อว่า ROM
Republic of มา
ดาว ROM
ใช่ครับ
อันนี้อยากจะมาเป็นตำรวจเพราะอะไรครับ
ได้ข่าวมาจากบนดาวนะครับว่าที่นี่ผู้ร้ายขับรถเก่งมากครับก็เลยแบบอยากจะแบบเข้ามาฝึกขับรถด้วยฮะ
คือนี่ นี่เป็นพวก alien stalker เหรอแบบ ตามติดชีวิตคนอื่นอะไรเงี้ยฮะ
ยังครับยังครับไม่ตามติดชีวิตใครเลยฮะอยากเข้ามาฝึก
ฮะ
เขาเป็น guardian ที่ประเทศนู้น
ใช่ครับเขาจะมาแทนที่เรา
เขาจะมา รับราชการที่นี่ฮะ
อ๋อเป็น guardian guardian มีหน้าที่อะไรที่นู่น
guardian คือคล้ายๆตำรวจเลยครับ
ตำรวจครับคล้ายๆตำรวจนะ
เหมือนกันเลยเรียกแค่เปลี่ยนชื่อเรียกเฉยๆครับผบดำชวนมาอันนี้
อ๋อมันไม่ใช่นี่เหรอคาถาแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ
วิงการเดียมเรดิโอซ่า
คนละ guardian ฮะ
อ๋อ อันนี้คิดว่าจะมีจุดมุ่งหมายไหมว่าจะอยากจะเป็นยศอะไรในอนาคตอะไรเงี้ย
ไม่ได้คิดไว้หรอก
เขาจะมาแทนรองเผือกคนเนี้ย
ไม่ได้คิดไว้เหรอ แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณยศสูงอ่ะ แล้วลูกน้องคุณโดนกระทืบอ่ะ คุณคงหวังว่าคุณคงไม่พูดว่ายศน้อยก็โดนไปนะ
ก็ต้องปกป้องอย่างเต็มที่อะครับเพราะว่า
คำนี้โคตรคุ้นเลย
โดนไปก่อนเหรอค่อยเอาคืน
คุ้นมากเหมือนกันนะ
โดนไปก่อนแล้วนะโดนไปก่อนแล้วก็เอาคืน
อันนี้มีขับรถเป็นไหมครับขับรถเป็นไหม
พอได้ครับ
พอดีที่นู่นน่ะมันมีรถแบบพวกแบบบินได้ไหมแบบใช้ล้อเนี่ยแหละแต่ว่าบินอะไรเงี้ยนะ
มี
ไหม
มีครับมีครับ
อาโจ ขายยาพี่เลย
ขยะเหรอ
เออ
อันนี้จะตามทันนะตำรวจอ่ะ
ไอชินนั่งต่อ
จะเป็นตำรวจที่
มาก
พี่15
จับโจรได้เยอะที่สุดในประเทศหรือเปล่า
ตอนนั้นผม
เออเขาจะไปตู้ไปปะ
สองโอเค
อยู่เปล่า
หมดละ
เต้นสนุกเชียว
แล้วรถชินหายไปไหนแบบหายไปเลย
แล้ว
นี่ไง
ต้องลองเข้ามาฝึก
ไม่ใช่เหรอ
ใช่แม็ก
โอเค เดี๋ยวผม
แม็กสีแดง
เลขอะไรเลขอะไร
อันไหนก็เหมือนกันแต่ใช้ไปก่อน
เลข25ครับ
ไม่ได้ทำอะไร
ไปตู้เขาจะไปตู้ไปเปล่า
ไปไปไป
โอเค เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ขอให้โชคดีนะครับผมนะว่าถ้าอยากเป็นตำรวจก็ต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะพอดีว่าที่เนี่ยมันเป็นเมืองคนเดือดนะครับผม
ถามข้อมูลนะได้ถามข้อมูลนะ
ครับ
คือบีบสิวใส่หน้ากันก็ตายได้แล้วประมาณเนี้ย
ถามข้อมูลนะได้
ขอพูดหน่อยครับ แล้วก็พี่กอจิ
ครับผม
พี่อย่าคิดในใจนะ ว่าน้าเป็นใครมาสั่งสอนพี่ พี่ต้องห้ามคิดแบบนี้นะ ผมไม่ชอบ ห้ามคิดแบบนี้
ยังไม่ได้คิดเลย
ห้ามคิดแบบนี้เด็ดขาดนะนะ ถ้าใครคิดแบบน้าแบบน้าแบบเมื่อกี้อีกอะเลยไปกระทืบมัน
อันนี้พอดีผมก่อนหน้านี้ผมเจอมาแล้วนิดนึงนะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน ผมก็อยากให้คนคนหนึ่งอ่ะเขาใช้ชีวิตไอ้นี่เฮ้ยมึงไปนั่งที่อื่นได้ไหมเนี่ยฮะก็ขยันเบียดกูจังเลยเนี่ย
เก้าอี้ก็มีแค่นี้เหรอ
มาอยู่ที่ไอห่างจะมาเบียดกันทำไมเนี่ยไปนั่งโต๊ะอื่นไหม
เก้าอี้ก็มีแค่นี้
คือผมอะ
หนูนั่งก่อนเพื่อนฮัลโหล
คือผมอยากจะบอกว่าก่อนนั้นเนี่ย ผมมาเป็นมันมีเรื่องหมอคนหนึ่งนะครับ หมอคนหนึ่งเข้ามาแล้วก็ไปมีเรื่องกับพวกแบบ คนในประเทศเนี่ยเขาเรียกพวกหมอบ้าครับนะคือกัดไม่เลือก
มาเฟีย
ผมก็เลยแนะนำการ
ผมถามนิดหนึ่งได้ไหมที่ดาวนู้นเนี่ยยุงบินหรือเดินครับ
อะไรนะครับ
ยุงบินหรือเดินครับ
ยุงบินฮะ
ใช่เหรอแต่ที่ไทยแต่ไม่ใช่ที่ไทยทุยแต่ที่นี่อ่ะยุงเดินนะครับ
ใช่ครับ
จริงเหรอฮะ
ใช่เดินเดินถึงเที่ยงถึงวัน
แล้วอีกา
6 โมงเย็น
อีกาที่นู่นเขาบินหรือเดินครับ
อีกาที่นู่นก็บินทั้งบินทั้งเดินฮะ
ไม่พูดหน่อยเหรอ
แต่ที่นี่อีกาเขาบินเป็นฝูงนะครับ
นี่ฟังน้าต่อดีกว่าครับเชื่อผม
สาระไม่มีเลย
ไม่ผมมองว่าคุณควรจะไม่เป็นอีกคนหนึ่งนะ เพราะว่าผมก็รู้สึกว่าเขามาจากดาวดาวอะไรเนี่ยแหละนะสักอย่างหนึ่งแล้วพอดีว่าผมก็อยากให้เขาปลอดภัยก็เลยไปบอกให้เขาใช้ชีวิตให้มันดี
ชี้แนะ
ชี้แนะเฉยๆคือชี้แนะเฉยๆประมาณนั้นนะ แล้วผมก็
ได้รับคำตอบแทน
ค่อนข้างที่จะกลายเป็นนะพูดไปก็
ช่างมันเถอะครับ
พูดไปก็ขึ้น
เออ
พูดไปก็ขึ้นเอาเป็นว่า
ถือว่าได้รับคำตอบแทนไม่ค่อยดีเนาะ
ผมยินดีต้อนรับนะ
สบายใจได้ครับผมไม่ค่อยมีอีโก้เท่าไหร่ฮะ
ยินดีต้อนรับ แล้วก็ตำรวจทุกคนอ่ะมันต้องผ่านการรับน้องนะครับผมนะขอให้โชคดี
เฮ้ยเชื่อเฮ้ย
โอ้ยไม่ได้อยู่ดีไม่ได้อยู่ดีไอ้เหี้ยถ้าเดิม
เชื่อไม่ทัน
โอเคนะครับขอให้โชคดีครับ
นะครับ น้องไปตู้ก่อนนะครับเดี๋ยวมา
และนี่คือคำเตือนถ้าจะเป็นตำรวจอย่ามายืนคุยกับโจรอย่างนี้นะครับ
ถูกต้องฮะเพราะถ้าสมมติรับปุ๊รับยศหรือมีป้ายปุ๊บอะจะยืนคุยอย่างนี้ไม่ได้นะครับเฮ้ยตำรวจจ้วงเหรอ
ตำรวจ
ได้เหรอ
รับน้องนี่คือรับน้อง แคทโดนวันแรกก็อย่างนี้แหละ
ตำรวจ
ครับนะ
ตำรวจเชิญทางนี้หน่อยตำรวจหัวม่วงอ่ะ อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะ
ตำรวจระวังก่อนวางเอ้ย
นี่
เอ้ย ไปเลยเพิ่งเข้ามาใหม่ นี่ไอ้ตำรวจคนนี้เขาเพิ่งเข้ามาใหม่นะ
ในระยะ
เข้ามาเหมือนกันเหรอ
เอางี้ถือว่ารับน้องแล้วแล้วกันนะ
เออถือว่ารับเผื่อรับเผื่อ
ฝากเอาพวกนี้ไปหาหมอด้วยนะ
ไหนดูดิมีอะไรบ้างในตัวเราอะเช็คหน่อย
เดินมาขวางเฉย
แล้วน้อง
เจริญเถอะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมีดมันก็อยู่
คนนี้จกแล้วเอาจริงว่ะ
เอาง่ายๆนะ
นี่เองโชคดีนะที่พี่แคทเขาแบบ พี่ตำรวจแคทเขามารับแทนเองอะ
โอ้
ครับ
ไม่มัน
อย่าเอาเชือกอย่าเอาเชือก
ผมไม่ได้เอาไปผมเอาปิ่นโตอย่างเดียวเลยผมไม่ได้เอาอะไรเลย
เอาปิ่นโตอย่างเดียว
ผมไม่ได้เอาอะไรเลยผมเอาปิ่นโตอย่างเดียวจริงๆครับ
ใช่ครับ
เฮียบินชัวร์อย่างงี้งานนี้ผมบอกให้
เชือกกิจกรรม
ชื่อกิจกรรมอะไรวะครับ
เฮ้ยแคท
เชือก test เชือก test ครับ
แคทถามหน่อยเด็
คืนเข้าไป
ไม่ครับนะ
เวลาตำรวจทำผิดอะโดนปรับโดนปรับเป็นเงินสดหรือว่าใส่บิล
เชือกกระ ถุงคือไป
โดนปรับเป็นเงินสดใส่บิลใส่บิลครับ
พี่คือไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ใส่บิลแล้วใช่ไหม
แล้วก็ ติดคุก10 นาทีครับนะ
อ๋อ
ใช่
พี่คือไปแล้วนะครับ
ครับครับ ประมาณนั้นนะ
แคทพร้อมยัง
ฮะ
แคทพร้อมยัง
โอ้โหพร้อมยัง
กับสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ
ได้หมดนะไม่เป็นไรหรอกก็เล่นตามมันไปก็แค่ดูอยู่แล้วถ้าอย่างนั้น
อ๋อไอ้สัตว์ลอยนักนะไอ้เหี้ยเก็บกูแล้ว
รอบนี้ตำรวจจะสู้ใช่ไหม
ไม่รู้นะ อันนี้แคทไม่รู้แคทก็รอฟังเพราะแคททำอะไรไม่ได้แคทสั่งได้แค่ตอนแบบคดีอย่างเดียวเพราะตอนคดีเขาวุ่นกันเขามั่วหลายรอบแล้วไงแคทได้สั่งแค่คดีอย่างเดียว
ใครดี
แต่อย่างอื่นแคทให้ ยศสูงเขาเคลียร์เลยครับ อันนี้แคทไม่อยากยุ่ง
เอาอีกแล้วยศสูงอีกแล้วกูระเบื่อ
อ่ะ
ยศน้อยก็รับไป
ไม่คือไม่ปัญหาเขาเคยพูดกับแคทว่าทำไมไม่ให้ยศสูงมาก่อน
เรียก
ได้เท่าไหร่วะอยากรู้วะน้าเท่าไหร่วะผมว่าน่าหลักหมื่น น้าให้มันเท่าไหร่ครับ
20,000ค่ะ
เป็นไงล่ะเขาบอกแล้ว
ขึ้นตู้ได้แล้วเฉพาะตังค์
ขึ้นไหม
ของยังไม่มี
เอามีของอยู่ เอาไปขึ้นก่อนแล้วค่อย
ฮะ
แล้วค่อย หามาก็ได้ เพราะถ้าสมมติร้องเพลงนี้ได้ปุ๊บอะนะก็น่าจะเอาเป็นเอาตังค์ดีกว่ามั้งถ้าสมมติร้องเพลงนี้ได้อะ
อ่าฮะ
ขึ้นตู้ไหมเอาดูของให้ในตู้ ของพี่ชายเขาฝากไว้เขาพอมีอยู่
ของที่พี่ชายฝากไว้
ใช่ที่มาฟังกับเขาอะที่เขาไปฟังมานิดหน่อยเขามีของนิดหน่อยในตู้น่าจะขึ้นตู้พออยู่
เออ
เอาโอเคครับครับมันไม่มีคำตอบไม่ได้อยู่แล้ว
เอา โอเคครับ ไม่คือคุ้นๆว่าเคยฝากของไว้กับป้าอยู่นะ
เดี๋ยวป้ามา
น่าจะพอมี โอเคค่ะ
ขึ้นไปก่อนไหม
เออแต่ไม่รู้ป้าเอาไปตี อันนั้นยัง
นั่นแหละให้ป้าก็ได้
เห็นเมื่อวานป้าขึ้น
ให้ป้าก็ได้
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำงานพร้อมกันแล้วก็ค่อยเอาของมาให้เขานะ ไปอยู่กับเขากี่ชั่วกี่นาทีกี่ชั่วโมงว่าก็อยู่ตั้งกี่ชั่วโมงแล้ว ไม่ได้ทำงานเลย ถ้าไปทำงานบอกเขานะไม่ใช่ไปเปล่า
ครับแต่ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เพราะ
อ๋อ
ตัวหนักมาก
จะมาไปกดตังค์กดไม่ได้ด้วยกดตังค์ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวไปเข้าไปขายของกัน
จริงเหรอมันกดตังค์ไม่ได้ด้วยเหรอ
กดตังค์น่าจะได้ครับแต่กดตังค์ได้แต่น่าจะใส่ของตีตู้ไม่ได้นะ เขาขอยา ยาหมดแล้วหมด เรื่องเงินแดงออกมาด้วยฮะ วางแบบ
สวัสดีครับพี่โทนี่
เดี๋ยวน้องชายทำอะไรอ่ะ
ทำ copper อยู่พี่
อ๋อโอเคครับ
198ป่ะ
พี่ชาย
198
พี่ชายมโนอะใครก็ไม่รู้คนไหน พี่ชายมโน
เราจะเอาอะไรไปหลอม
พี่มีฟ้าเกียรติ
โอ้ เปิดหน้าเปิดหน้าเอโคแล้ว
เปิดแล้ว
อะไรเลยสุดครับตอนนี้มีทุกอย่างไหม มีทุกอย่างแล้วขายอะไรเลยสุด
หมูแพงสุด
เติมมาแบบนี้
โอเคค่ะ
รวยแล้วนี่นามีเงิน100,000แล้วว่า
แต่ก็เดี๋ยวก็มาลงตู้แล้วนี่ไง
อยากมีตังค์แสนบ้าง
ก็เห็นขายยาทุกวัน ไม่มีตังค์ได้ยังไงอุ๊ย
เอาหนึ่งนะครับตอบข้อความ
กะหล่ำหมูปูหอยนม
ให้นม
ยาหอยนม
เหรอ
เหรอเฮียขอไปเช็คหรือเปล่าอ่ะ
มันไปแรกที่ไหนวะจุดอะรู้จุดปะจุดแรกอะ
เออเดี๋ยวส่งไปข้างนอก
เออ
ไม่เป็นแช็คไง
ฮัลโหล
จ๋า
จ๋าจ้า กะหล่ำหมู กะหล่ำหมูปูหอยนม ถ้าจำไม่ผิด
ไม่ก็เปิดทีละอย่างเอาเนี้ยดูให้เขาหน่อยมันดูไม่ได้เหรอ
กะหล่ำกะหล่ำกะหล่ำก่อน
ไปร้าน
ส่งให้เพจที่ไอดี เออเฟซเอมิลี่เนาะไอ้เหี้ย เวลาจะหาเฟซใครแม่งหาไม่เจอเนาะ
ฮัลโหล
จ๋าแป๊บนึงเขาส่งของมานอกอยู่
โอเค หมู
หมู เราอะ
หมู
เราอะหมู
ฮะ ฮะ
เราละหมู
ไม่นะลิงนะ
เราหมู
ไม่เพนกวินน่ะอยากเป็นหมูหรือเปล่า จะขุนให้อ้วนเลย จะทำปิ่นโตขุนอ้วนเลย เป็นเต้าอ้วนเลย
มีปูไหมมีเนาะมีใช่ปะ
เออ
มีแหละ
มี
มีครบแหละมีทุกอย่างแหละมีหัวใจเขาด้วย
ใช่ มีทุกอย่างและ ใจพี่ก็มี
แต่ห้ามขาย
แต่ เขาขาดอย่างนึงอ่ะ
อะไรครับ
ใจเขาอยู่ที่พี่อ่ะ
อันนั้นห้ามแม่คืนเหมือนกัน ก็ต้องอยู่กับเขาเรื่อย
โอเค
ถึงบ้านหรือยังหรือยังไม่กลับหรือเธอจะไปหาใครหรือเปล่า ช่วยบอกก่อนจะน้อยใจ
หอย
ๆไม่มีข้าวเหรอมีข้าวเปล่า
ไม่มี
โอเค นี่เหลืออะไรบ้างครับ
หอยกับนม จอดไกลจังน่ะ
อากาศหนาวหนาวเธอคิดเหมือนกันไหม หัวใจเรายังตรงกันหรือเปล่า ก็อาจงอแงและไม่น่ารักเหมือนคนอื่นใครเขา งั้นเธอก็แค่แค่เราก็พอ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรับโทรศัพท์รู้ไหมคนดีฉันนอนไม่หลับ แต่หายกันไปแบบนี้ ถึงบ้านหรือยังหรือยังไม่กลับหรือเธอจะไปหาใครหรือเปล่า
โทษมาที
บอกก่อนจะ
โทษนะเจ้เอ้ยหรือว่านะออกเสียงไม่ได้ โอ้ย
กระเป๋า71พี่
เอ้ย
แต่หากได้ยินเสียง ขอร้องช่วยขอกลับมา
อะไรวะใครมา ใครมา อ๋อ พี่จินสวัสดีครับ จะเรียกจินหรือเรียกพี่มินดี เอาเสร็จแล้วใช่ป่ะใช่ได้ยังได้แล้วเนาะ
เสร็จแล้วครับ
สวัสดีครับจินพี่จินพี่จินนะอยู่นอกเรียกพี่แล้วกัน สวัสดีฮะ อันนี้หมดยังครับเหลือนมใช่ไหม
เหลือนมค่ะ
สวัสดีนะพี่จีนสวัสดีฮะ
เธอนั้นให้ความรัก แต่ไม่มีความหมาย เธอก็ทำให้ฉันสดใสร่าเริงบันเทิงกว่าสิ่งไหนๆใครจะมองว่าเธอเป็นไง ฉันกลับมองเธอเป็นแบบนี้
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วค่ะให้เธอไปหมดแล้วไม่มีแล้ว หัวใจไม่มีเหลือไว้ให้ใครไม่มีเหลือแล้วให้ไปหมดแล้ว
จ้า เอาหมดแล้ว
ไปต่อดีกว่า
เหลือข้าวกับนมอยู่ในตู้เขา เดี๋ยวขึ้นตู้กันแล้วค่อย
ใช่ขึ้นตัวก่อนแล้วค่อยเอา
ฉันพร้อม ฉันพร้อม
ดีไม่ใช่เหรอวะ เหมือนดีซีไล่บัมรถมึงอยู่เมื่อวานเนี่ย ใช่เหรอนะ ไอ้เหี้ยกูเห็นดีซีบัมรถโนโตอ่ะ
เฮียจะไปแลกเปล่า
จะค่อยลงหลังกระโปรงดีกว่า
เออ
มันยังไม่แตกเออ
แต่แรกเราเอาไปเช็คแล้วเก็บเช็คไว้ผมจะเอา
ได้ได้
ขึ้นมาเร็ว
กูอยากโดนตีเหมือนกันนะบางที
อันนี้คือพวกเดียวกันเหรอ
ไม่เอาไม่อยากลงไปเล่น
อันนี้คือพวกเดียวกันเหรอ
ก็เรื่องของคนอื่นเขาพี่ไม่อยากลงไปเล่นไง
ไม่ตีกันเหรอ
พี่เป็นโจรน้องพี่นักเลง
คิดว่าตีกันแล้ว
ใช่พี่เป็นโจรครับ
ก็ตัง ก็ตัง ได้ขัดด้วย ได้ยินเขาเปล่า
ได้ยินค่ะรักแล้วรักแล้วด้วยรักมากๆด้วย
ไอจอแม่กลับ5 ทุ่มอ่ะไม่รู้ว่าไงเดี๋ยวดูก่อน ถ้ากลับมีเวลาเหลือตีแต่ถ้าไม่ไหวก็จะพัก นะจ๊ะ เดี๋ยวตอนกลางคืนเขาไม่อยู่นะ
โอเคครับ
ห้ามโซนห้ามไปน่ารักกับใครด้วย
ไม่เคยสนแล้วก็ไม่เคยน่ารักด้วยเพราะพี่น่ารักที่สุด
พี่น่ารักแล้วพี่ก็เคย น่ารักกับคนคนเดียวเท่านั้น เราน่ารักแต่ต้องน่ารักกับพี่คนเดียวเข้าใจเปล่า
เข้าใจครับ
อ้าว ได้ตู้แล้วโอ้โห
โห อยู่ดีๆก็ได้ตู้แล้ว
เลยเกินไปเปล่า
นั่นสิ
เขาวางก่อนนะ
โอเคครับ
ดูของที่ว่าตู้
กำลังจะทำอยู่ครับ
ใช้เพชร30
286ใช่ไหม
ถูก
เลข22
ไหนเลยอ่ะ
ก็ให้คืนไปแล้วไง
ไม่มี
เหรียญทอง10
ใช่เหรอให้ไปแล้ว
เออก็ไม่มีไง
ทอง5 copper 20
แล้วก็ให้ไปแล้ว
เหรียญเงิน10
ไม่
แล้วก็ steel bar 50ค่ะ
นะ ไม่ได้ให้มา
โหดีนะเขาไม่พอดีเลย ได้ชุดได้ตู้เดียว
ก็คือกระเป๋ากระเป๋าปิงอ่ะเต็มอยู่
ขยับ
โอเค
แล้วทีเนี้ยให้มาก็คือมันก็ไม่เข้าปิงไงแล้วไว้ที่ใคร แล้วให้ใครไปอ่ะ
ตัวเต็มเปล่า
อ่า
211เอาของให้เขาก่อนมา นะโทรศัพท์ไม่มีน้ำหนัก
ไม่รู้อ่ะไม่ได้เช็ค
โทรศัพท์มีกี่เครื่องตอนเนี้ย
หายก็คือหายนะ
โทรศัพท์มีกี่เครื่องครับ
มีอีกเครื่องหนึ่งค่ะในตัว
ได้แล้วลองไปตี
ขอบคุณค่ะ
อืมแบบ เก่งมากเลย เก่งจังเลยครับ
ขอบคุณค่ะไม่ได้เก่งหรอกก็มีคนให้ยืมของนี่ไง
ไม่มี spoil จ้า